ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรีติดตามดูลิงหลังย้ายสถานที่ค่ะ วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา นายสมเจตจันทนา ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์อนุเมธางกูล หัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย และผู้อำนวยการสวนสัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี นำเจ้าหน้าที่อุทยานลงพื้นที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อสำรวจพฤติกรรมลิงที่จับมาจากเขาวัง ย้ายมายังกรงพักลิงภายในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจำนวนกว่า 400 ตัว มีสภาพความเป็นอยู่ดี มีต้นไม้ แหล่งน้ำ ลิงไม่เครียด ปรับตัวได้กับสถานที่ใหม่ กินอาหารได้ดี โดยเจ้าหน้าที่จะนำอาหารมาให้ 2 เวลาคือ ผลไม้ประเภทกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ แตงกวา ข้าวโพด เป็นต้น ช่วงนี้อากาศร้อนทางเจ้าหน้าที่ได้นำสปริงเกอร์ปล่อยน้ำมาติดตั้งบนกรงให้ลิงเวลาร้อน อากาศร้อนเพื่อจะได้คลายความร้อนได้ และยังมีอ่างน้ำไว้ให้ลิงเล่นน้ำอีกด้วย นายสมเจตจันทนาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรีเปิดเผยว่า หลังจากที่ได้จับลิงมาจำนวน 2 ชุดกว่า 400 ตัว นำมาไว้ที่สวนสัตว์ห้วยทราย ขั้นตอนเจ้าหน้าที่ได้จับลิงแยกออกใส่กรงพัก หลังจากนั้นจะทำหมันลิงก่อนนำมาใส่กรงปรับพฤติกรรม ก่อนปล่อยลิงที่จับมาสู่กรงใหญ่บนเนื้อที่กว่า 7,000 ตารางเมตร โดยพบว่าลิงมีการปรับตัวมีความก้าวร้าวลดลง หลังจากนำมาใส่กรงปรับพฤติกรรม ประกอบกับสถานที่ที่มีความคล้ายคลึงกับธรรมชาติ มีแหล่งน้ำให้ลิงเล่น ด้านงบประมาณอาหารลิงทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้จัดตั้งงบประมาณค่าอาหารลิง ก่อนจะจัดส่งมาที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี เพื่อใช้ในการสนับสนุนค่าอาหารดูแลลิงทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนอาหารมาจากมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า ไว้สำหรับเป็นอาหารของลิงที่จับมา หลังจากที่ย้ายลิงมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรี เมื่อลิงมาอยู่ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายแล้ว ชาวเพชรบุรีมั่นใจได้ว่าลิงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง มีทั้งสัตวแพทย์ สัตวบาล คอยดูแลสุขภาพสัตว์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลิงที่จับมาอาศัยอยู่ได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข